ครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ มีคนพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่ามื้อนี้
ดอกเห็ดนี่
แกงแล้ว มาแต่เช้ามื้อนี้ เบิ่งในกะต่าแล้ว เห็ดตะไคร้กับเห็ดผึ้งข้าว เพิ่นว่าให้พามาเก็บเห็ดผึ้งข้าวว่าซั่นครับ จักสิได้บ่นี่ เด้ เห็ดหยัง เห็ดผึ้งขมตัวนี้ เด้แม่ เห็ดผึ้งขม ฮะ เห็ดแล้วว่าซั่น ใส่ โอ้ นี่เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวว่าซั่น โอ้ เห็ดผึ้งอันนั้นเด้
ออกเป็นเงาเลยเนาะ
เห็ดผึ้งหยังก่อนนี่แม่
ผึ้งตับกล้วย
แซ่บเด้เห็ดผึ้งอันนี้ แต่ว่ายามเราจับมันจักหน่อย มันสิเป็นสีช้ำๆ จักหน่อย แต่ว่ามันแซ่บครับ เอาไปแกงใส่หมู มื้อนี้ก็ได้สมุนมานำ <laughs> ได้ข้าวจี่ นำมากินข้าวจี่ได้นี่เบิ่งทรง นี่ครับ บรรยากาศพอสลัวสลัว เห็นอีกแล้วว่าซั่น ใช่ไหม เอาเห็ดผึ้งข้าว ดอกงามแท้นี่ ผึ้งข้าวสีหวานนะครับ ดอกคล้ายๆ กับเห็ดผึ้งขม แต่ว่าคนละสี แต่ว่ารสชาติมันสิหวาน ตัวหนึ่ง <laughs> ใส่น้อ บ้านเห็นอยู่ คือมีหน่อยแท้ปลา บ่ โอ้ นี่เด้ มันอยู่ใต้ใบตองบ่แม่ นี่ครับ ดอกน้อยๆ นี่เด้อครับ เห็นหนึ่งแล้ว เห็ดผึ้งข้าวครับอันนี้ ดอกงามอยู่ ดอกคล้ายๆ เห็ดผึ้งขม แต่ว่าคนละสีซื่อ ถ้ามันแจ้งมันสิเห็นอยู่ นี่ครับ อันนี้เห็ดผึ้งสาดครับ ผึ้งสาด แต่ว่าดอกใหญ่มันก็สิ บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นจั่งใด แต่ว่าอันนี้เพิ่นพาเอิ้นเห็ดผึ้งสาดครับ แต่ว่าเห็ดละโงกบ่ทันเกิดอยู่ครับ บ่ทันเห็นพ่นอยู่ ธรรมดาเห็ดผึ้งขมเกิดแล้ว 2-3 มื้อ เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดละโงกมันต้องพ่น แต่ว่าบ่ทันเห็นจักดอกเลยนี่ ได้เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่ง ครับ ครับ อันนี้เห็ดด่างแห เห็ดล่างแหว่าซั่นเพิ่นว่า บ่แม่น แต่ว่ามันได้เป็นด่างออกอยู่ เคยเห็นในกลุ่มเห็ดเพิ่นว่ากินได้ว่าซั่นครับ แต่ว่าอยากถามพี่น้องว่าเคยกินบ่เห็ดอันนี้ แต่ว่าผมก็บ่เคยกินคือกันล่ะ <laughs> แต่มันทันได้เป็นด่างแหออกอยู่เนาะ ดอกงามอยู่ เห็นเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังมันว่าซั่นครับ หม่องนี้บ่ นี่ครับ เอานี่ เห็ดผึ้ง เพิ่นว่าเห็ดผึ้งตับควายว่าซั่นครับ นี่แม่นบ่เนาะ เบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดครับ <laughs> นี่ครับ เห็นแล้วเห็ดผึ้งข้าว สองดอกครับ แม่ว่าเอาแม่ นี่ครับ ผุ้นดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่
เพิ่งขมน้ำโคกกับผมว่ามี จักดอก
สองดอก
ครับ มันก็ดอกงามแต่หาหมู่เนี่ย
จังว่าดอกงามอยู่เนาะ ว่าอยู่แถวนี้บ่
ก็สิได้อยู่นะ จักดอกบ่
หมากอัน หมากจิกบ่ หมากซาดบ่ มีหน่อยแท้ ดอกงามๆ จั่งซี้ จั่งซี้ล่ะ แบ่งได้แค่ก่อนนี่ เสร็จแล้วครับ โอ้ เห็ดหยังเอ่ย เดี๋ยวเบิ่ง เป็นขม ขมก็เอาครับ ขมก็เอา ขาวก็เอา นี่ครับ เห็นเห็ดหนึ่งขาวๆ เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้งขาว นี่ครับ
มันดอกงามแท้เนาะเห็น
เผิ้งขาว
อันนี้ได้มาเห็ดเผิ้งขาวดอกขาวๆ นี่คือจะก่อดอกนี้มาหนา
เออ เขามันดอกใหญ่มันก็เป็นตาสะออน เด้อครับ เห็ดผึ้งขาว โอ้ พอดี
ดอกงามอยู่เด้อ
นี่ครับ พอดีงาม เห็ดผึ้งขาว
มันออกกระโดดไปเห็น ถึงมันเฒ่า
เป็นแม่ดอกหนึ่ง เห็ดหยังอะ แม่นอยู่บ่ นั่นละ มองหันละ
ขาวอันนี้นะ ขาวอันนี้นะ เข้าไปกับนี้ธรรมชาติ
ครับ เหลียวเห็น จักเห็ดหยังบุ โอ้ เห็ดผึ้งขม ขมก็เอาครับ ดอกงามอยู่ นี่นะครับ เพิ่นว่าฝนตกมามีของกิน ผึ้งขมก็เอา ผึ้งหวานก็เอาครับ แกงใส่กันก็แซ่บคือกัน เพื่อนได้กลับขึ้นไปเลาะเถียงนะครับ มาทางพี้บ่ค่อยเห็นปานใด เห็นห่างแหน่จักหน่อย เห็นนี่แหละครับ
พอดีเลย
อื
เฒ่าโพดละ
บานจังเลยละ
เฒ่าแล้ว
ครับ นี่ก็ว่าสิย่างกลับมาหาเลาะเถียงพุ้นละ บรรยากาศ ส่วนมากก็แต่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าวครับ เห็ดละโงกบ่ทันเห็นพ้นอยู่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไปก่อนครับ ซ้ำเห็นเห็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่มาแต่เช้าปานใดครับ มาตี 4 ครึ่ง ฮอดภูก็แจ้งพอดี
เอามาขายในตลาดนะ ดอกนี้ดำๆ
เห็ดตับเต่าปะ อยู่ไส
ออกนำฮ่มกอแล้วสายหน้าผาเพิ่น
เดี๋ยวเห็นเห็ดกะสิถ่ายเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ ป่ากว้างครับ